สวัสดีครับผมเพื่อนซี้ตัวแสบครับ
ทางนี้
อ่าเปิดมาอย่างนี้แน่นอนคลิปนี้ต้องตลกแน่นอนครับแต่ว่าวันนี้ครับสิ่งที่ผมจะมาทำครับต้องบอกว่าดังทั้งโซเชียลครับนี่แต่อันดับแรกก่อนอื่นเราไปดู intro ที่เพื่อนๆส่งมาจากบ้านก่อนนะครับ
ต้อนรับเข้าสู่ช่อง ห้า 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 Infinity ชิมรับชมได้เลย
ว้าวอย่าลืมนะครับใครอยากออกช่องผมส่งมาเลยเดี๋ยวผมเอาขึ้นให้แบบนี้เลยนะครับอ่ะมาแล้ววันนี้นะครับก็เรียกว่าอะไรอ่ะนมตาหมีปั่นคือมันกำลังดังมากตุ้มนี่ครับคนแชร์กันเยอะมากใช่ครับใน
ดังในโซเชียล
Facebook เลยเลยแบบ Twitter หูแชร์กันทั้งปัญหาแหลกเลยวันนี้ผมก็เลยอยากจะมาลองทำดูครับว่าถ้าเกิดเราทำเองอ่ะมันจะเป็นยังไงมันจะอร่อยไหมอย่างที่เขาพูดกันหรือเปล่านะครับนี่วันนี้ก็เตรียมมาแล้วนมตราหมีครับอ่าอันนี้คือเขาไม่ได้จ่ายนะครับพวกเราเนี่ยจ่ายเองเนี่ยไปซื้อที่เซเว่นเนี่ยครับเออแต่คือก็ของเขา
จ่ายเอง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรถถังมาทำอะไร
อะไร เอารถถังนี้ทำแต่งให้สวยๆไงอันนี้เป็นในคลิปยังไม่มีเดี๋ยวรอดูเร็วๆนี้ว่าคลิปอะไรรถถังนี้อ่าเห็นเขาทำกันแล้วก็อยากลองทำดูนะก็จะพยายามทำสูตรให้เหมือนเขาแต่เราก็อาจจะปรุงแต่งเองเพิ่มเติมตามที่เราชอบได้นะครับอย่างน้ำข้นน้ำผึ้งหรือว่าครีมเทียมอะไรเงี้ยก็แล้วแต่นะเดี๋ยวเรามาลองทำกันดูเลยดีกว่านะครับอ่า มาอันนี้เราก็ทำแบบฉบับบ้านๆของเรานะก็คือใส่ทุกอย่างลงไปในเครื่องปั่นแล้วก็กดปั่นทีเดียวเลยนะครับอ่า
แต่ว่ามันต้องให้เป็นเหมือนภูเขาไฟคือแบบข้นหนืดคือแบบมันไม่ได้เหลวเป็นน้ำ
ก็ใส่น้ำแข็ง
ให้เยอะเออ
เยอะๆนั่นแหละเออนี่
นี่นมแบบดึกดำบรรพ์มากเลยนะ
อืมทำไมอ่ะซื้อมาร้อยปีแล้วอย่างนี้เหรอ มา อึ๊บปึ๊บ ไม่ช่วยกันทำหากินเลยมาเทลงไปเลย
ไม่ช่วยอะไรถือกล้องอยู่เนี่ย
อึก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 ผมจะเป็นเหรอ
ลงป่องเดียวก่อนนะแล้วก็ มันต้องใส่น้ำแข็งลงเราจะให้มันข้นไงไม่งั้นเดี๋ยวมันเปียกเกิน
อ่าลองดูได้อ่ะ เราปรุงปรุงไปเลยนะปรุงหมดเครื่องปรุงไปเลย แมบ
Coffee Mate ใส่เพื่ออะไร Coffee Mate
เออให้มัน มัน
เออฉลาดนี่นมข้นอ่ะ
ก็ใส่ให้มันข้นก็บอกอยู่นมข้นหาป่ะ อ่าเอิ้ม วับวับสี่ห้าเราใส่พวกความหวานอะไรพวกนี้น้อยกลัวเดี๋ยวมันจะจืดไปเราไม่ค่อยกินเน้นหวานแล้วแต่คนอันนี้แล้วแต่คนชอบนะเราสามารถเลือกได้เลยมาลองดูกันว่าเป็นยังไง
อ่าอะไรกล้องสั่นว้า
ข้นแล้วเหรอนี่ปั่นไม่เข้าแล้วเนี่ยยังไม่ค่อยละเอียดดีแต่ว่าคือมันปั่นไม่ปั่นไม่ลงแล้วข้างล่างคือมันน่าจะข้นแล้วเฮ้ยข้นเร็วจังนะ
ไหน ปั่นอีกปั่น หอม
หอม
หอมหอมหอมมันมาก
คือมันหอมที่กลิ่นตัวนมเลยเนี่ยแหละเอออ๋อมิน่าเราถึงขายดีว่ามันน่าจะหอมอย่างนี้นี่เองคนชอบนะ
หอมนม เจ้าจันก็ชอบเนี่ยนมลูกเนี่ยลอยนมลูกนะ
แต่จะต้องใช้เวลานิดนึงครับคือเครื่องปั่นเราก็ไม่ได้เหมือนพวกแม่ค้าอะไรอย่างนี้นะ
เครื่องปั่นเราก็เก่ามาก
ปั่นแบบ เออใช้เท่าที่มีเอา
Three thousand years later.
แบบระบบแมนนวล
รู้จักไหมคำว่า milk shake ถ้าปกติอะ milk ปั่นแต่อันนี้คือมิลเชคของแท้แน่นอน น่าจะได้ละโอเคคือตรงเนี้ยไม่แนะนำให้ทำตามนะไม่แนะนำอย่างยิ่งเลยบางทีมันอันตรายได้แต่ว่าคือเครื่องเรามันปั่นไม่ไปมันชอบติดก็เลยต้องใช้วิธีนี้เรียกว่าออกเป็นมิลเชคของแท้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับไม่มี ไม่มี fake เลยนี่นี่
หาหาคนสนับสนุน สนับสนุนเครื่องปั่น
หอมมากอ่ะสุดยอด
เออนวลเนียนโอเค
ทีนี้การจะกินให้อร่อยเราก็ต้องใส่แก้วให้สวยงามนี่ครับแวบ
อืม
อืม
นี่แหละภูเขาไฟเลย
แต่สวยต้องแบบนูนๆสูงๆนะ
ระวังหกระวังหกอ
คุณไปดิคุณไปดิอ่ะวันนี้ก็น่าจะได้แล้วอันนี้ก็ดูสวยแล้วนะโอ้โห
ืม
ตรงนี้รสชาติค่อยว่ากันเราเอาให้สวยไว้ก่อนนะ
ออกมาเป็นภูเขาไฟเหมือนเขาได้ไง
จะโรยน้ำผึ้งนิดนึง
มัน อืม ว้าวหรือใครจะใส่เป็นคาราเมลจะใส่ช็อกโกแลตใส่เยลลี่ใส่ไข่มุก
นี
ใส่ rainbow ได้หมดเลยนะคะอันนี้เราเป็นนมอะไรนมสดน้ำผึ้ง
่ นี่จะเกิดมีของตกแต่งเพิ่มเติมเนาะเป็นล่มปักหรือว่าเป็นช้อนเป็นหลอดเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยเออก็จะสวยเลยอ่ะแต่นี่เอาแค่นี้พอแค่นี้ได้แล้วอ่านี่คือเราทำกินเองที่บ้านจริงๆเราทำกินเองเราก็ไม่ได้สวยอย่างเงี้ยหรอกเนาะทำให้พอกินพอแต่นี้คือทำให้ดูครับนี่เสร็จเรียบร้อยแล้วครับนมหมีปั่นอ่าดังทั้งโซเชียลก็แก้วนี้แหละครับอ่า
แสดงว่าทุกคนสามารถทำได้ถ้าเพื่อนซี้ตัวแสบทำได้
ถูกต้องเลย <laughs> ทีนี้ครับต้องเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดของของกินทุกอย่างครับรสชาติครับของกินคือถ้าหน้าตาดีแต่รสชาติไม่โอเคก็มันก็ไม่ได้ใช่ไหมล่ะมันต้องอร่อยครับถึงจะ work ถึงจะสมกับเป็นของกินครับนี่เรามาลองกินกันดูครับว่าเป็นยังไงเอาน้ำผึ้งด้วยน้ำผึ้งด้วย อ่ามาลองดูครับนี่ครับคือครั้งแรกในชีวิตที่ผมได้กินนมหมีปั่นครับทำเวอร์เชียวเอาก็จริงอะครั้งแรกในชีวิตอะไม่เคยกินนมหมีปั่นมาก่อน
ปกติกินใส่
พอดีกินแต่นมเมีย
เฮ้ย ดาหลิง
เอามาอืม โอ้โห ยังจืดอ่ะโคตรจืดอ่ะ
ไม่ก็คือเราแบบไม่ใส่นมข้นเยอะไม่ใส่น้ำตาลไม่
เออ อืม ใส่น้ำข้นนิดหน่อยใส่น้ำหวานมันมันได้ของหวานจากน้ำผึ้งอย่างเดียวเลยคนนมจืดมาก <laughs> อันนี้มันก็แล้วแต่คนกินอ่ะคือก็อยากจะกินไงก็ปรุงเอานะครับแต่นี่เรากินนะแบบ รสจืดนิดนึง
เราไม่ชอบหวาน
แต่มันก็โอเคนะอากาศบ้านเรามันร้อนไงคือได้กินเย็นๆสดชื่นอย่างนี้ก็โอเคครับนี่ลองชิมดูเอาแล้ว ลองดูได้บอกความรู้สึก
ประเมินราคา
อืม เป็นไงมั่ง
อืมอร่อย
อะไรตรงน้ำผึ้งไงนะ
อืมหอม
ลองใหม่นี่ลองใหม่อันนี้ไม่มีน้ำผึ้งลองกินดู เป็นไง
อืม
จืดชืด
<laughs>
เอออืมไม่แต่คือความเฟี้ยวของมันเนี่ยคือมันหอมมากเพิ่งรู้เหมือนกันว่านมหมีเนี่ยเวลาถ้ามันมาปั่นแล้วมันจะหอมขนาดนี้ปกติแล้วก็กินจากกล่องนี้ก็ไม่ได้รู้สึกอะไรอ่ะแต่พอปั่นอย่างนี้แล้วหอมจริงอ่ะเปิดฝาของเครื่องปั่นมาแล้วโอ้โหแบบหอมเลยอ่ะอ่าใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ยังไงเพื่อนที่ดูก็ก็ไปทำตามกันได้นะครับง่ายมากเลยถ้าที่บ้านมีเครื่องปั่นนะก็แค่เอานมตราหมีมาแล้วก็ซื้อน้ำแข็งจบเลยแล้วก็ปรุงตามใจชอบครับจะปรุงอะไรแต่อย่าไปใส่น้ำปลาน้ำส้มสายชูอะไรพวกนี้อย่าไปใส่นะมันคนละเรื่องกันนะไม่ใช่บอกปรุงแต่ไม่ชอบแล้วไปปรุงอย่างนั้นไม่ได้นะ
น้ำแข็ง เพราะว่าถ้าใส่เนื้อมะพร้าวก็น่าจะอร่อย
เออก็ได้อยู่ใช้มะพร้าวปั่นอะไรเงี้ยเนาะอ่าโอเคนะหรือว่าถ้าใครขี้เกียจทำก็ไปหาซื้อได้นะที่เขาแชร์กันมีหลายที่เลยนะเห็นเขาว่าเนี่ยเขาจะชอบวางนมไว้อย่างเงี้ยถ้าเห็นวางเงี้ยก็ลองไปสั่งซื้อกันได้นะครับแต่ถ้าไม่มีก็ทำเองได้ไม่ยากเกินไป
อืมอืม อืม แก้วละกี่บาทเนี่ยประเมินราคาดูสิ
ผมว่าแก้วนี้น่าจะราคาประมาณห้าล้านบาทได้
เพราะอะไร <laughs> ก็หัวเล่นมุกกับเมีย
เราอุตส่าห์เตรียมกันบอกว่าเฮ้ยจริงเหรอเพราะอะไรอ่ะเหมือนแบบส่งเข้ามาหน่อยเอาใหม่คัด
อ๋ออ๋อ เฮ้ย
เริ่มใหม่เลยเริ่มใหม่เริ่มใหม่
ละประเมินราคาสิ
เออผมว่าแก้วนี้น่าจะประมาณห้าล้านบาทมันไม่ตลกกันเนี่ยเพราะหลายรอบเนี่ยแก้วนี้ประมาณห้าล้านบาท
ฮะเพราะอะไรเหรอ
เพราะว่าผมใช้ใจทำครับ พอเราใช้ใจทำมันก็ประเมินค่าไม่ได้ใช่ไหมเห็นไหมไม่ตลกแล้วไงเห็นไหมไม่ตลกเออไปไปไปประมาณอ่านั่นแหละก็สี่สิบห้าสิบบาทประมาณนั้น
แล้วประเมินค่ามันไอ้เดี๋ยวเอออืมอ่ะโอเค ไม่ถึงไม่ถึงประมาณนมป่องนึงก็สิบกว่าบาทเอง
ประมาณสิบกว่าบาทค่าน้ำแข็งค่าที่เราเนี่ยนี่นี่นี่ก็เครื่องปั่นคือมันก็หลายอย่างนะเออมันก็ธรรมดาทำเองมันก็ต้องหลายเรื่องหน่อยนะครับแต่ก็เอาไปทำกันได้ลองทำกันดูนะครับหรือว่าใครเคยกินลองคอมเมนต์บอกผมหน่อยว่าเป็นยังไงรสชาติถูกใจไหมอร่อยไหมอร่อยกว่านมปั่นธรรมดาทั่วไปยังไงบ้างนะครับคอมเมนต์มาบอกคอมเมนต์มาคุยกันได้ครับฝากไว้ด้วยอีกหนึ่งเมนูนะครับก็คือผมก็ไม่ได้มีทักษะทางด้านการทำอาหารอะไรมากเท่าไหร่ก็ทำได้แบบงูปลาปลารูปร่างมันออกมาได้เหมือนเขาก็โอเคแหละก็ดีใจสบายใจแล้วอ่าโอเคนั่นแหละอย่างที่บอกไปตอนต้นนะครับใครอยากออกช่องผมอย่าลืมส่ง
เออ ซื้อกินง่ายสุด เออ
intro เข้ามานะครับจะได้เห็นหน้าของเพื่อนๆมาออกที่ช่อง YouTube ช่องดังระดับประเทศระดับโลกอย่างช่อง ห้าห้า Infinity ครับ คนบอกจะไม่มาส่งว่าอย่างเงี้ยแล้วเนี่ย
เออนั่นแหละ
อ่าโอเคไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับวันนี้ผมไปกินนมต่อดีกว่ากินนมนี้เสร็จแล้วได้ไปกินนมเมียต่อ นมวัวตัวเมียเออนมวัวตัวเมียเออไปแล้วครับสวัสดีครับอืมอืมอืม
อืม